วันนี้จะมาไลฟ์นะคะ ตอบคำถามตอบปัญหาผู้มีบุตรยากนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ อยากจะถามครูก้อยนะคะ เกี่ยวกับการเตรียมตัวมีน้องนะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ วันนี้จะมาไลฟ์นะคะ ตอบคำถามตอบปัญหาผู้มีบุตรยากนะคะ
เนี่ยคุณแม่พิมพ์นะคะบอกว่ากำลังกระตุ้นไข่รอบ2ปลายเดือนนี้ครั้งแรกเก็บไข่ได้แค่1ฟองนี่แหละคือ AMH ต่ำเหมือนที่ครูก้อยบอกนะคะถ้าเก็บไข่ครั้งละ1ฟองในส่วนใหญ่ AMH 0กว่าพวกที่ได้ไข่เพียงแค่แบบ 1-2 ฟองต่อรอบนี่ AMH 0กว่าแล้วโดยเฉพาะคนที่ไข่น้อยแบบนี้มักจะมาคู่กับภาวะรังไข่เสื่อมคือถ้าคุณไข่น้อยเพราะ AMH ต่ำอย่างเดียวอะครูก้อยไม่กังวลนะอาจจะกระตุ้นหลายรอบมากกว่าคนที่แบบเขาเก็บไข่ทิ้งได้20ใบแต่ถ้าคุณได้ไข่น้อยอะเพราะรังไข่เสื่อมอะอันนี้กังวล เพราะว่าถ้ารังไข่เสื่อมมันมักจะมากับคุณภาพไข่ที่เสื่อมด้วยคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่ารังไข่เราเสื่อมเราต้องไปเจาะฮอร์โมน FSH ว่ามันเกิน10ไหมหรือบางคนสูงไปจนถึง20ถ้าสูงไปจนถึง20อันนี้หมอฟันธงว่าวัยทองเลยแต่ถ้าแบบช่วงอยู่ประมาณ10กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังแบบก้ำๆกึ่งๆก้ำๆกึ่งๆเรายังบำรุงยังฟื้นฟูยังอะไรอย่างนี้ได้หรือว่าเอสตราไดออลต่ำกว่า5ไหมถ้าเอสตราไดออลต่ำกว่า5 FSH ไป20แล้วอะไรเงี้ย AMH 0 จุดกว่าๆบางที อาจจะต้องคิดเรื่องไข่บริจาคไว้บ้างนะคะแต่ครูก็บอกเลยว่าตราบใดที่ไข่เรายังมีแม้กระทั่ง 1-2 ฟองนะคะเราก็ต้องไฟให้สุดสู้ต่อไปตราบใดที่ไข่เรายังมีให้การใช้ไข่บริจาคเป็นทางออกสุดท้ายนะแต่ว่าเราอาจจะต้องศึกษาเอาไว้บ้างนะเป็นของแม่พิมพ์เนี่ยครูก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยการที่เราเก็บไข่ได้1ฟองเป็นเพราะรังไข่เราเสื่อม FSH สูง AMH ต่ำเอสโตรเจนต่ำหรือเปล่าขอผลมาให้ครูก็ดูหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่า FSH ก็ยังไม่ได้ต่ำ AMH ก็1กว่า เอสตราไดออลก็เกิน20แล้วเก็บไข่ได้1ฟองอันนั้นแหละครูก้อยจะเอ๊ะแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบบการดูแลตัวเองยังไม่ดีเต็มที่ที่ทำให้ไข่มีคุณภาพครูก็จะดูออกว่าเช่นบางคนเนี่ย AMH ยังได้1กว่าอย่างเงี้ยแต่เก็บไข่ได้ทีละ 1-2 ใบครูก็จะเอ๊ะแล้วถ้า AMH คุณ1กว่าเนี่ยคุณจะควรจะเก็บไข่อย่างน้อย5ใบต่อรอบทำไมเก็บไข่มาทีนึงได้ใบนึงต่อรอบโภชนาการเป็นแบบไหนย้อนกลับไปดูซิปรากฏกินกาแฟวันละ2แก้วชานมชาไข่มุกกินทุกวันอ้วนคือพฤติกรรมอะทำลายเซลล์ไข่ประกอบกับอายุด้วยนะอายุมันทำลายอยู่แล้วแล้วเราไปลดอายุไม่ได้อะเราก็ต้องมาจัดที่พฤติกรรมเราจะไปบอกว่าฉันอายุ35แล้วขอลดหน่อยได้ไหมเธอคนกันเองฉันขอลดเหลือสักแบบ32ได้ไหมมันไม่ได้ไงความแก่มันก็ต้องแก่ไปอะแต่ไอโภชนาการอะคือสิ่งที่เรากำหนดได้นะคะเพราะฉะนั้นครูก็อยากรู้จริงๆว่าไข่1ฟอง AMH เท่าไหร่ FSH เท่าไหร่ E2 Estradiol เท่าไหร่ครูก็จะดูซิว่ามันควรจะ1จริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าพูดแค่ว่า1ฟองอย่างเงี้ยครูก็ต้องเดาเลย AMH ประมาณ 0.12 หรือว่า 0.2 ไม่เกินแต่ถ้าแม่เกินกว่านั้นแล้วไม่ได้1ฟองครูก็ต้องไปดูว่ารังไข่แม่เสื่อมหรือเปล่า FSH เกิน10หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองฟังว่าความเคร่งครัดเขาเป็นยังไงแล้วมาเปรียบเทียบกับเราปัญหาของเขาเหมือนปัญหาของเราไหมของเขาหนักกว่าหรือเปล่าทำไมเขายังท้องได้มันต่างกันตรงไหนนะมันต่างกันที่วินัยนี่แหละค่ะมันต่างกันที่พฤติกรรมนี่แหละนะเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำตามคัมภีร์นะคะบำรุงอย่างถูกต้องถูกวิธีและก็ต่อเนื่องก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์อย่างน้อย3เดือนจะเป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ